ครับคุณผู้ชมตอนนี้ด้านหลังของผมเป็นบ้านทีโนโคนะครับ ที่ อำเภอท่าสองยาง ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากอำเภอแม่สอดในบริเวณแม่น้ำเมยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังนั่งเรือเข้าไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ กับทางนายอำเภอ แล้วก็ทางนายก ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้มีการแจกถุงยังชีพไปแล้วทุกๆประมาณสองวัน ซึ่งตอนนี้ก็ ชาวบ้านบางส่วนที่เป็นชาวบ้านกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วย หรือว่าผู้ที่เสี่ยงจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจากช่วงที่น้ำท่วมหรือว่าฝนตกนะครับ ก็ได้มีการนำออกไปไว้พื้นที่ที่ปลอดภัยรวมถึงอยู่ในโรงพยาบาลแล้วบางส่วนตอนนี้ก็ทำการลาดตระเวนดูนะครับ เพื่อที่จะ ติดตามสถานการณ์ในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบแปด นี้ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศออกมาว่าจะมีฝนตกอีกครั้งในพื้นที่จังหวัดตากนะครับ